สวัสดีค่ะท่านผู้ชมวันนี้มาพบกับนุช channel นะคะ วันนี้แอดพาท่านผู้ชมและ FC ทุกท่านมาที่บ้านรุนนะคะ ท่านผู้ชม มากระท่อมละสังขารหลวงปู่สวงนะคะ วันนี้แอดพาท่านผู้ชมนะคะ มาตามตัวเด็ดๆของลุงหมายอีกแล้วนะคะ เพราะว่าเข้ามาแล้วนะคะ งวดก่อนก็เข้านะคะ เพียงแต่ว่าจับคู่ไม่ถูกนะคะ ท่านผู้ชม ก่อนที่จะไปตามตัวเด็ดๆของลุงหมายนะคะแอดก็ขอฝากช่องนุช channel ไว้ด้วยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ท่านผู้ชม ตามแอดมาเลยค่ะ
โอ้ยังรูปหล่อเหมือนเดิมตัวนี้
ค่ะสวัสดีค่ะคุณลุง
ครับเหมือนเดิมครับลุงหมายเหมือนเดิม
สวัสดีนะคะคุณลุง
จ้ะ
ลุงหมายเหมือนเดิมครับ
ครับสบายดีเหมือนเดิมแต่หวยขายไม่ได้
สบายดีเหมือนเดิม
ไม่ค่อยสบายเท่าไหร่ก็หวยไม่ค่อยได้
เรียกลุงนี่ เรียกลุง ถ้าเรียกพี่นี่ยิ้มใหญ่เลยนะ
เออถ้าเรียกพี่ก็พอไหวอยู่หน่อย
พี่นี่พอไหวถ้าเรียก
เรียกพี่ยังไหวเนาะอย่างเงี้ยลุงเนาะ
ครับ
ลุงนี่ลุงจะให้แค่สองตัว
จ้ะ
ผมขาวหมดแล้วล้อเล่น
ครับ เรียกพี่นี่ให้สามตัวเรียกลุงให้แค่สองตัวพอ
ครับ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 
วันนี้ค่ะงวดนี้ค่ะลุงตามสูตรคำนวณเหมือนเดิม
ครับตามสูตรคำนวณเหมือนเดิมครับ ท่านไอ
จ้ะ
แฟนคลับของแอดมณี
จ้ะ
กับขุมทรัพย์นะครับ เพราะว่า
นุช Channel
งวดที่แล้ว
นุช Channel ด้วยอ่ะ
ครับนุช Channel ด้วย เออ งวดที่แล้ว
ถูก เข้าบ่อยพี่
มันเข้า
จ้ะ
มันเข้าแต่จับคู่ไม่ถูก
อ๋อ
งวดที่แล้วนะแต่ว่างวดก่อนถูก แต่ผมได้สามตัวท้ายนะครับ มันออก63มันออก9มันออก396ผมได้สามตัวเลขท้ายงวดที่แล้ว
อืม เออ
งวดนี้มันมาอีกแล้วครับ เพราะว่าให้ท่าน แฟน FC ทั้งหลายนะครับ ให้ดูนะครับ เลขคำนวณ ในสูตรนี้แหละ
เห็นไหมนุช เขียนมาใกล้
ให้จับตัวนี้ครับ จับตัวนี้ให้จับเอา ถ้าเราชอบ ตัวนี้แหละสำคัญที่สุดที่จะต้องจับเอา
ๆจับ
แต่ตัวนี้ที่เขาจับมาให้แล้ว
ใน
บางทีมันคลาดเคลื่อน
จ้ะ
มันไม่ค่อยตรงเท่าไหร่
ต้องเอาวงกลม
ครับ ต้องดูตัวมันเลย
งวดที่ผ่านมา
งวดที่งวด
ที่เขาตัดให้มันไม่เข้านะลุงเนาะ
ครับตัดให้ไม่เข้า มันจะเข้าอยู่ตรงนี้กับตัวนี้19 มีอยู่สองตัวตัวนี้
จ้ะ
ครับ
อันนี้สูตรจากไหนลุงทำเองหรือว่าสูตร
ครับสูตรมาจากไอ้ ลูกพี่เขาทำให้ครับ มันมีหัวหน้าเขาทำให้ครับว่าเขาก็เลย
โอ้ลูกพี่อ๋อมีหัวหน้าก็ทำให้ มาแบ่งปัน
มันเข้ามาหลายงวดแล้วครับ เข้ามาเป็น10 งวดแล้ว แต่ผมไม่ค่อยได้ออก YouTube
โอ้ก็เลยเอามาแบ่งปัน
เพราะว่ามันงวดก่อนที่ YouTube มาทำที่แอดมานีมาทำตอนนั้นก็เข้าไปครั้งหนึ่ง
ค่ะ อันนี้งวดที่เท่าไหร่นะคะลุงลืมละ
งวด โอ้หลายงวดแล้ว
สี่งวดห้างวดแล้วมั้งเนาะ
เป็น10 งวดแล้วที่ผมติดตามมาที่เอามาให้แต่ว่าอันนี้
ไม่ จ้านั่นแหละเฉพาะแอดมินีนะ
มาสามงวดแล้ว ที่ แอดมานีทำสามงวดแล้ว
สามงวดสี่งวด
งวดสามงวดนี้ครับสี่งวด
จ้ะ
ตอน19ยิ่งแม่นเลย ตอนยิงเก้าให้ตัวเดียวเลย 19โนโนเลยตอนออก19งวดนู้นน่ะ
ใช่นะลุง จ้ะ
และงวดนี้
ครับ งวดนี้ก็น่าจะนี่แหละครับนี่ตัวนี้ครับ
ตัวไหนตัว เน้นๆเลยอ่ะ
จะ ตัวเน้นก็จะคือตัวนี้
โอ้โห
จะตัวนี้ครับนี่นะ
ตัวไหนคะลุง
ครับ
26
26 ครับ
โอ้ 26
ครับ ตัวนี้
ผมก็เสี่ยงเซียมซี26 พอดีเลย
ครับ
26 ใช่ไหมพี่
ตัวนี้แหละ ครับ
อ๋อได้
ตัว
โอ้
26
เน้นๆ
26
แต่ส่วนมากมันจะออกแต่ตัวรองๆครับ ตัวข้างล่างนี่มันจะออกบ่อยครับ เน้นบนก็เน้น5นะครับเนี่ยเน้นบนให้เน้น5
อืม
ครับ เน้นเนี่ยอันนี้น่าจะเน้นล่าง เน้นล่างเนี่ยครับครับ
26เน้นล่างใช่ไหมคะลุง
ครับ แต่ก็ดูตัวนี้ประกอบด้วยนะแต่2มันอาจจะเลาะมามันไม่มี2ในนี้นะแต่มันจะอาจจะเสียบมา
จ้ะ วันนี้ให้มาแค่หกหางนะลุงเนาะหกหางเนาะ
ครับ ครับ6 หางไม่เยอะวันนั้นให้10หางถูกเลย
ใช่ค่ะ
ถูกไม่ให้ผิดเลยตัวนั้น
จ้ะอันนี้ให้หกหางเนาะงวดนี้
ให้6 หางครับ ครับต้องดูเอาประกอบครับก็เป็นดูเป็นแนวทางไปมันก็คงไม่ 100% เท่าไหร่
ครับ
ค่ะ
ก็คงจะประมาณ70 80 ครับ
เป็นแนวทาง
จ้ะ
เป็นแนวทางครับ
อ๋อ
เดี๋ยวจะประกันถึง100เดี๋ยว <laughs> ก็ฝากแฟน FC ทั้งหลายนะครับก็กดไลค์กดแชร์ให้ทางขุมทรัพย์พญานาคด้วย
อ๋อ
แอดมณีด้วยแล้วก็น้องนี่อะไรอีก
น้องนุช channel ค่ะ
น้องนุช channel ผมก็จำไม่ค่อยได้เท่าไหร่หรอกเพราะว่าผมมาอยู่แถวนี้ผมก็เพิ่ง
จ้ะ
เห็นพวกพี่ๆเขามา
อ๋อจำได้แต่เจรัตเนาะ
ครับ ครับ <laughs> ก็อย่าลืมนะครับ ต้องการซื้อหวยก็อย่าลืมลุงหมายครับ
สาธุสา
จ้ะแผงลุงหมายใหญ่ด้วยนะลุงเนาะ
ให้แวะมาที่ ละสังขารหลวงปู่สวงนะครับ
งวดที่ผ่านมามีใครถูกมั้งเพลงลุงหมาย
มีครับมีเยอะเลย
โอ้มีเยอะเลย
เยอะเลย
มีเยอะแต่มีรางวัลน้อยๆ2ตัว3ตัว
ที่ผ่านมาเขาบอ
สองตัวสามตัว
ครับ
กว่า รางวัลที่หนึ่งจะอยู่แถวแถวนี้มั้งลุงหมาย
ครับ รางวัลที่หนึ่งงวดเมื่อกี้นี่คนทางมาจากแถวทางชลบุรีเนี่ยเขามาไหว้ทางนี้เขาได้หวยทางนี้แหละไปเขาก็หา22เขาเอาไปเยอะอยู่ครับแต่ว่ามันถูกครับแต่เขาหา622นะมันไม่มีมั้งเขาไปหา422ได้ตรงไหนไม่รู้
สองสองหมดเลย อ๋อ
แต่ ได้422เขาได้12ล้านไป
ได้12 ล้าน
ครับ
มาขอโชคกับหลวงปู่สวง
ก็ ครับมาขอจากหลวงปู่ที่ละสังขารครับ
ที่กระท่อมละสังขารเนาะ
ของบ้านลุนบัวเชษครับ
เขาถามหาเลขกับลุงหมายอยู่ว่าถามหาเลขอะไร 622
ถามหา 622ครับ
622 อ๋อสี่เขา
ครับ เขาชอบ622แต่มันไม่มี
อ๋อคนที่ถูกรางวัลที่หนึ่งใช่ไหมคะลุง
ครับผม
ถามหากับลุง
ครับผม
แต่ไม่มีตัวเลข
ครับ
อืม
แต่งวดนี้อาจจะมันจะอยู่ที่นี่ก็ได้
เขาทำยังไงคะลุงถึงได้ตัวเลข
<laughs> ไม่รู้เขาไปข้างในนู่นแหละเขาไปหาอยู่ข้างในผมไม่รู้จะเอาจากไหน
อ๋อ
อ๋อ น่าจะจุดธูปเสี่ยงทายหรือว่าเสี่ยงซิมซีหรือเปล่าคะ
ครับ น่าจะจุดธูปเสียงทายแหละ
จุดธูปใช่ไหมคะ
อ๋อจุดธูป
น่าจะเป็นเสียงธูปจุดธูปเสียงทาย
อ๋อจ้ะ
จุดธูป
นั่นแหละ
จุดธูป
อ๋อ
อ๋อ
622
จุดธูปได้622
ครับ
อืม
นั่นแหละให้ท่านผู้ชมติดตามดู มันประกอบกับรถพิทัศน์ด้วย
เอาเลข
ใช่ค่ะ
งวดที่แล้ว
พิทัศน์ก็เข้าปะ
เข้า
เข้า
บอกผม 22 ผมก็
สี่จุด สี่ที่
เข้าสี่ที่ใช่ไหม 22
ครับ ครับ
ใช่ค่ะ
เข้าหมดเลยค่ะ
เข้า
เข้าทุก
นั่นแหละ
มาเลย
ที่เลย
ครับ
โอ้แสดงว่าหลวงปู่สวงท่านให้แล้ว
ก็แสดงความดีใจกับแฟนคลับแฟน FC ทั้งหลาย
เนาะลุง
ของแอดมณีกับขุมทรัพย์พญานาคที่ติดตามลุงหมาย
จ้ะ ค่ะ
อ๋อ ลุงหมายติดตามลุงหมายด้วย
ครับ
เจอลุงหมายหน้าตาแบบนี้
ก็กดไลค์กดแชร์ให้แกด้วย
ไปที่ไหนก็อย่าลืมอุดหนุนลอตเตอรี่ด้วย
ครับถ้าอยากได้ลอตเตอรี่ก็โทรมา
โทรได้เลยบอก
หาลุงหมายเนาะ
ครับโทรมาได้ครับ 065 860 3544 โทรได้ครับ
เซ็นได้จะไม่ลงเนี่ย
เซ็นได้ครับ แต่อย่าเซ็นไกลจาก <laughs> เมืองนอกก็เอาไม่ได้เหมือนกัน
เซ็นได้เซ็นได้
เซ็นได้
อันนี้คือเบอร์โทรของลุงเนาะ
เซ็นได้คือ
ครับ
เบอร์โทรของลุง
ถ้าใครอยากได้ก็
0658603544 ครับ
อ๋อ
จ้ะ
อย่าโทรมาด่าก็แล้วกัน
จะโท
โทรมาสั่งลอตเตอรี่
ถ้าผิด
รมาสั่ง
นะลุงเนาะ
ก็อย่าโทรมาด่าเนาะมันก็ดูเป็นองค์ประกอบไป
ลอตเตอรี่นะครับ
เป็นแนวทางนะ
ค่ะ
เป็นแนวทาง
คะ
ลงนี่บังเสานะสงสัยจะอาย
ไม่บางสาวไม่บางสาวจะสู้
เออบังเสาพอดีแล้วสงสัยจะอายแล้วบังเสา
ไม่อายสู้อยู่แล้ว
ลุงไม้ครับ
อารมณ์ดีเหมือนเดิมลุงหมาย
จ้ะ ลุงหมายไม่มีเครียดไม่มีซีเรียสเนาะลุงเนาะ
ไม่มีเครียด
ไม่มีเครียดครับ
จ้ะ
อย่าเครียดหน่อยตอนกลับบ้านเมียด่า
พูดเดี๋ยว อันนี้อยู่ห่างเมียเนาะเลยพูดได้นะ
ครับเมียไม่มีเมียจน
เมีย ไม่ได้อยู่เนาะเราก็เลยพูดได้ <laughs> อยู่ห่าง
พูดเล่นพูดเล่นนะแฟนคลับทั้งหลายอย่าถือเลย
สาธุสาธุครับนี่ครับลุงไม้
ค่ะ ถ้าท่านใดมาก็มาอุดหนุนของ
ครับมาที่กระท่อมละสังขารของหลวงปู่สวงครับก็อาศัยบารมี
ลุงหมายก็ได้นะคะท่านผู้ชม โทรมาก็ได้นะคะ
หลวงปู่นี่แหละได้ดูแลลูกหลานตรงนี้ให้มีความสุข ตลอดปลอดภัยทุกคน
จ้ะ
ทั้งแฟนคลับทั้ง FC ทั้งหลาย
ลุงชอบตัวไหนคะงวดนี้ลุง
ผมชอบ27ครับ
27
27
627ครับผมเอาไว้แล้วครับ
627บ่
ครับนี่
ฝันไหมลุงหมายฝันไหม
ไม่ฝันหรอกแต่ว่าผมชอบผม
แต่ในสูตรไม่มีนะลุงเนาะ
เห็นพี่ทัศน์แกบอกแกไปเอามาได้627บังเอิญเลขผมชอบด้วยผมก็เลยไหนอยู่ตรงไหนแล้วเมื่อกี้
ไม่มี
เดี๋ยวหาให้ดู
หายดูนะครับ
เลขนี้
มีการหาท่านผู้ชม FC ด้วยนะคะท่านผู้ชม
ที่มาที่ไป 627
แสดงว่าอยู่ลึกนะจกหา
อยู่ลึก
อยู่ลึกอยู่
บ่เห็น
หาไม่เจอโอ้โห
ลึก
โอ้อยู่ลึก
เป็นปึกเลย
นี่ครับ 627ครับ
กี่ใบแล้ว627นะอ๋อถ่ายแล้วก็
4 ใบครับผม 4
4 ใบ
สี่ใบ
ใบ4 ใบ 4ใบ
627
กะว่าจะเอา24 ล้านกัน
อืม
อ๋อ
อันนี้คือของคุณลุงดึงไว้ใช่ไหมคะนี่
ครับเอาไว้เลยครับตัวนี้เอาไว้เลย
เอาไว้เลยเนาะ กี่ใบนะทั้งหมด
4 ใบ
สี่ใบ
4 ใบ
ครับ
4ใบก็
825 627
24 ล้าน
24 ล้าน
ครับผม
จำผมได้นะมันถ้าถูกผม
จำได้ครับจำได้ผมจะเอา
จำได้เนาะ
FC ไปทั้งหมดเลย
เอาไปไหนคะคุณลุง
เอาไปบ้านเอาไป
กินเลี้ยงแล้วค่ะ
<laughs> กินเลี้ยงไปทั้งหมดเลยเหมารถให้คันหนึ่งต่างหากให้นั่งสบายๆ
โอ
จ้ะ
้
<laughs> เดี๋ยวขามาจะเหมามาส่งอีก
โอ้โห
จ้ะ ถ้าได้รางวัลที่หนึ่งใช่ไหมคะลุง
ครับผมใจดีอยู่แล้วลุงหมายนะ
ลุงหมายใจดีแล้ว
จ้ะ
ไม่ลืมแน่นอนทั้ง 12ถ้า 24ล้าน
ไม่ลืมไม่ลืมแฟนคลับก็ไม่ลืม กลัวแต่แฟนคลับนะกดไลค์กดแชร์ให้ด้วย
นี่ครับลุงหมายครับคุณผู้ชมครับ
ไม่รู้จะซื้อตัวไหนเนาะเดี๋ยวให้ลุงดึงให้สักใบลุง
ตัวเลขก็ ตามนี้เลยอ่ะ
ครับ
อุดหนุนลุงใบหนึ่งให้ลุง
ครับ ครับ
ดึงให้
มันผมไม่ให้หรอกใบหนึ่งครับมันอุดหนุนไม่ได้ใบหนึ่งเพราะว่าผมไม่ได้ขายใบหนึ่งผมขาย3 ใบขึ้นไป
นี่ไงลุงเนี่ย
<laughs> มีแต่3 ใบหมดเลย
เอาไม่แต่สามใบบ่
<laughs> ครับ
ผมมี3ใบเลย
ผมแจก 18 ล้าน
เอาเยอะจัง อันนี้สองหรือสาม
24 ล้าน 30 ล้าน
ใบหมด ว่าเลขศาลหลวงปู่หมดหรือยังตอนนี้
เลขศาลหลวงปู่
เลขศาลอะไรนะ
285 85น่าจะหมดไปแล้วแหละครับ
85เกลี้ยง
ได้มาจากไหนเนาะค่ะ
เมาหมดเลยใช่ไหม
ครับ
เขาได้มาจากไหนเนาะ
ก็คนก็ฝัน
บอกฝันว่ายังไงคะ
ฝันเห็นเลข285นี่แหละแล้วก็ตรงกับเลขของศาลหลวงปู่สวงด้วย
อ๋อ
ไม่ใช่ศาลหลวงปู่สวงขออภัยด้วย เป็น
85น่าจะเหลืออยู่ครับในของผมเหลือ
อันนี้ 985
ศาลแม่นางฟ้านะครับคุณผู้ชมนะครับ
นั่นแหละมันไม่มีสองก็เอาเก้า
ขออภัยด้วยนะครับเป็นแม่
เป็นอย่างนั้นหนูเอา
เอาเลยเอาเลย 985นี่
หนูเอาใบนี้
เอา 85
สามใบนะลุง
เป็นศาลก็เป็น9แล้วจะซื้อไปครับ
คือบังคับให้ซื้อสามใบเลยใช่ไหมคะลุง
ครับ บังคับให้ซื้อเลยครับให้ 18 ล้านผมไม่ใช่บังคับอยากได้เงินนะผมอยากให้คุณได้เยอะ
บังคับให้ซื้อ 8 ล้าน
พอเลย436
เดี๋ยวให้ลุงดึงให้
ครับ
ให้ลุงดึงให้เดี๋ยวหนูจะอุดหนุนลุงสามใบ
ครับขอบคุณนะครับ
ครับ
FC ทั้งหลาย ให้ได้18ล้านนะครับตอนนี้
นี่นะคะท่านผู้ชมแอดมินีอุดหนุนลุงแล้วนะคะ
ท่านใดต้องการอุดหนุนลุงหมายก็มา มาเลยมาตัวเป็นๆนะเจอตัวเป็นๆอยู่ที่ละ
800 985
ไม่มีสองแต่ก็เอาเก้าเนาะ
สังขาร
จ้ะแต่ว่าก็เลขสวยอยู่
เพราะว่าเลขที่เขาได้ก็285
เจอลุงหมายตัวเป็นๆอยู่นี่เลย
จ้ะ
ได้เลยยัง285
สำหรับ ตัวเลขสูตรคำนวณนะคะแอดมินีก็ได้มาแล้วนะคะท่านผู้ชม
ลุงไม้นะครับ
นี่ให้ท่านผู้ชมดูชัดๆนะคะ
ลุงไม้ให้นำผู้ชมเลยนะครับผู้ชม
กับลุงหมายนะคะสูตรคำนวณลุงหมายนะคะท่านผู้ชม
เรา FC นะครับ
ให้ท่านผู้ชมดูชัดๆนะคะ
งวดนี้ได้ตาม
งวดเมื่อกี้ไม่ได้เข้าตรงนี้นะคะจะไปเข้าตรงกรอบตรงข้างในนะคะท่านผู้ชม
ข้างบน จับคู่ไม่ถูก
ใช่
เข้าอยู่แต่ว่าจับคู่ไม่ถูก
แต่ก็ได้เลขหน้านะลุงใช่ไหมคะ
ครับเลขหลัง
เอาเลขหลังบ่
เลขท้าย3ตัว
เลขหลัง ครับ396
อ๋อ 396
396 เป็นเลขท้ายบ่
ครับเลขท้าย3 ตัว
อ๋อเลขท้าย3ตัว ก็ถือว่าเข้าอยู่นะลุงเนาะ
เข้าทั้งล่าง
เข้าเลขล่างเลขท้าย3ตัวเข้าเลขล่าง
จ้ะ ก็ถือว่าเข้าอยู่
จ้ะ
โอ้ยบ่ได้
เลขอะไรพี่
นะคะ FC ท่านใดนะคะ
เจ๊เลขอะไรเอ่ย
439
ที่
ชอบจะได้มายังไงครับ
ติดตามคุณลุงหมายนะคะแอดก็ตามให้แล้วนะคะท่านผู้ชม
นะคะแอดมินีขอให้ลุง
พอดีมันเป็นเลขที่เขาฝันต่องวด
ขอให้ลุงถูกอีกนะคะลุงงวดนี้นะคะ
ฝันต้องงวดใครฝัน เจ๊
ได้ยินไหมคะลุง
ดูใน
ครับ
ขอให้ลุงถูกอีกนะคะ
YouTube
อ๋อฝัน
คร
งวดนี้
ต้องงวด
ับครับ
ครับ
ขอให้
ขอบคุณ
รวยๆ
FC ของ
ครับ
เฮงๆนะคะ
ช่องมณีนะคะ
ครับก็เช่นกันก็ให้แอดมานีถูกเหมือนกันแหละ
จ้ะ
จากชลบุร
จ้ะ
ครับ
ี
ขอให้รวยๆ
ชลบุรีเอ้า
ครับ
ท่านผู้ชมไปก่อนแล้วก็ลุงไม้ไปก่อนนะคะในคลิปนี้ค่ะ
มาจากชลบุรีวันนี้ก็ชลบุรีมาเยอะ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีค่ะลุง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแฟน FC
พี่จงรักก็มาจากชลบุรีรู้
จ้า
บายบาย
มาอย่างตอนนี้รออยู่
จ้า
จ้า
<laughs>